จเรเชิญยิ้มนะครับวันนี้ก็จะมาเชิญชวนนะฮะทุกท่านนะครับไปเรียนรู้พระแท้นะฮะกับเดลินิวส์นะจัดด้วยกัน5เสานะ5เสาเราจะจัดที่สำนักงานใหญ่เลยวิภาวดีรังสิตพระที่หิ้งของท่านเนี่ยพระแท้พระจริงพระปลอมหรือพระเลียนแบบนะครับไปเรียนรู้กับเดลินิวส์นะแล้วก็เดลินิวส์เนี่ยจะจัด ทุกเสาร์เลยนะฮะ5เสาร์ด้วยกันก็รายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะมอบให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ไปกันให้ได้นะครับ
รับปีมงคลพ.ศ. 2567 นี้ Dailynews จัดใหญ่กับโครงการอบรมเรียนรู้พระแท้กับ Dailynews ไปให้สุดกับสุดยอดพระเครื่องล้ำค่าเบญจภาคี พระสมเด็จวัดระฆัง พระผงสุพรรณ พระนางพญา พระซุ้มกอ และพระรอดลำพูน ยอดพระปรารถนาของเหล่านักเซียน ถ่ายทอดความรู้เทคนิคแบบหมดเปลือกจากบรรดาเหล่าเซียนพระชื่อดังของประเทศไทย